และคันนี้นะครับกับ TOYOTA YARIS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด มีข้อไหนบ้างที่เราควรเลือกและตรงโจทย์กับเราและควรน่าเป็นเจ้าของ ด้านในเนี่ยมันจะยุบนะฮะมันจะรู้สึกว่าเห็นรอยได้อย่างชัดเจน รถสามปีไมล์ห้าหมื่นโลก็ถือว่าไมล์น้อยนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เกือบ สองแสน เลยทีเดียว สังเกตที่ตัวน็อตได้เลยว่าน็อตเดิมไม่เคยขยับเลย ตอนนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์กำลังขยายทีมนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่ดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และครอบคลุมในการรองรับบริการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกันกับเรา ตอนนี้บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์เปิดรับสมัครหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นทีมงานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และทีมช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา และเดินไปด้วยกันกับเรา สามารถสมัครได้ด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้ฟิลมาพร้อมกับรถเก๋งเข้าใหม่สวยๆ สภาพดีนะครับ ที่อยู่ด้านหลังถือว่าเป็นแบรนด์ตลาดเลยนะครับ กับ TOYOTA YARIS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น E Gear Auto ปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคันด้านหลังคันนี้นะครับ สวยสภาพดีและที่สำคัญไมล์น้อยราคาถูก วันนี้นะครับฟิลจะพาทุกท่านนะครับมาพบและสัมผัสว่ารถคันนี้น่าเป็นเจ้าของน่าโดนแค่ไหน วันนี้มาดูกับผมเลยครับ และคันนี้นะครับกับ TOYOTA YARIS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น E Gear Auto ปี สองพันสิบแปด นะฮะ คันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ไมล์ประมาณ ห้าหมื่น เดี๋ยวฟิลจะพาไปดูในส่วนของภายใน ด้านนอกของตัวรถนะฮะ ฟิลจะไม่ได้โฟกัสในส่วนของออปชั่น แต่วันนี้นะครับฟิลจะพามาดูว่า ความสวยความเดิมของคันนี้ในการที่เป็นรถยนต์มือสองเนี่ยนะฮะ มีข้อไหนบ้างที่เราควรเลือกและตรงโจทย์กับเราและควรน่าเป็นเจ้าของ ด้านนอกของตัวรถอันดับแรกเลยนะครับผมอย่างที่เราเห็นกันตั้งแต่เริ่มต้นคือภายนอก นะภายนอกสำหรับคันนี้นะครับสภาพดูดีนะครับถามว่ามีรอยสะเก็ดหินไหมมีนิดหน่อยนะครับที่ฝากระโปรงตัวนี้คือไม่ใช่ข้อเสียหรือว่าอะไรนะแต่นี่คือข้อเท็จจริงที่เราอยากจะให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบกันแต่ทีเนี้ยนะฮะภาพรวมของตัวรถคือว่าใหม่มากสภาพดีมากมีแค่รอยสะเก็ดหินนิดหน่อยที่ฝากระโปรงนอกนั้นนะครับสวยเดิมสภาพดีรับประกันเลยนะครับว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมาเพราะนะครับรถยนต์มือสองคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยนะฮะผ่านการเช็คตรวจสอบสภาพ ให้เหมือนใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับ ในส่วนของตัวล้อเองนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะสำหรับคันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับผม ด้านนอกของตัวรถถือว่าใหม่รอยสะเก็ดหินไม่มีนะฮะในส่วนของด้านข้างเองนะ ไฟเลี้ยวมีที่กระจกมองข้างนะครับ มือเปิดประตูสีเดียวกันกับตัวรถนะนะครับ คันนี้รองรับในส่วนของ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเน้นในส่วนของ เก้าห้า น่าจะดีสุดละนะครับ คันนี้เป็นรถยนต์แฮชแบ็กห้าประตูนะครับคุณผู้ชมครับ ด้านหลังของตัวรถเองนะฮะ ถามว่ามีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะ ก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นในระดับหนึ่ง มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะฮะ ด้านหลังของตัวรถนะฮะ ก็ถือว่าสามารถใส่ของใส่สัมภาระได้ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียว ด้านในด้านใต้เป็นอย่างไรบ้าง ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของยางอะไหล่ แล้วก็อุปกรณ์แม่แรง อุปกรณ์ เติมน้ำยาฉุกเฉินมาให้ด้วยนะ นะครับผม ด้านนอกของตัวรถประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ถือว่าใหม่สภาพดีนะครับ น่าเป็นเจ้าของ ด้านในของตัวรถล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง นี่มาดูกันเลยนะฮะ ในส่วนของตัวภายในของตัวรถนะครับ สำหรับคันนี้ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะฮะ เจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลรักษาและก็ค่อนข้างดีมาก ผ่านการใช้งานน้อย คุณผู้ชมสังเกตได้เลยนะ ว่ารถคันไหนเนี่ยผ่านการใช้งานน้อย ดูลักษณะของการขึ้นนั่งนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ จะเป็นจุดแรกที่รองรับน้ำหนัก เหมือนลักษณะที่ฟิวกำลังจะขึ้นรถให้ดูนะตอนนี้นะนะครับ ก็จะประมาณนี้ อาจจะแบบลงน้ำหนักตรงนี้ก่อน ถ้าผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะยุบ มันจะ ตัว ด้านในเนี่ยมันจะยุบนะฮะ มันจะรู้สึกว่าเห็นรอยได้อย่างชัดเจนนะฮะ แต่คันนี้ไม่มีนะ ไม่มีลักษณะแบบนั้น ก็ถือว่าภายในนะครับก็ค่อนข้างกว้างนะฮะ นั่งได้สบายเลยแหละ สำหรับ TOYOTA YARIS นะครับผมใครที่ชอบแบรนด์หลักได้รถตลาดแบบนี้นะ ภายในดูดีนะครับผมไม่มีลงอักขระหรือว่ายันอะไรเลยนะ ตามที่สายตาที่ฟิลเห็นหน้าตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความประหยัด ประหยัดอันดับแรกเลยสำหรับคันนี้นะ ประหยัดในเรื่องของราคาครับคุณผู้ชมครับ เพราะวันนี้นะครับคือเปิดราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้ารถใหม่ป้ายแดงก็เกือบประมาณ ห้าแสน กว่าๆกับ หกแสน ก็ถือว่าประหยัดเงินในกระเป๋าได้เกือบ สองแสน เลยทีเดียวนะ มาดูที่ภายในของตัวรถนะครับคุณผู้ชมครับ อันดับแรกให้ดูกล้องสาดเข้าไปก่อนเลย ว่ารถค่อนข้างที่จะสวยเดิมนะฮะ คันนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับที่นั่งสบายไม่อมความร้อนนะครับผมสำหรับคันนี้นะนะก็เป็นตัว E นะครับก็พวงมาลัยแบบ Multi Function นะครับปรับ เสียง volume ต่างๆที่พวงมาลัยรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวกระจกเองเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแบบปรับไฟฟ้าด้านนี้เดี๋ยวฟิลขออนุญาตขึ้นนั่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียง คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ซึ่งต้องบอกว่าการขับขี่ก็ค่อนข้างสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ส่วนใหญ่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่เป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเกียร์ธรรมดานะครับมาดูที่คันนี้เกียร์ออโต้นะครับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ซึ่งเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่อยู่แล้วแหละนะครับขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ ตอนนี้ มาพร้อมกับวิทยุนะครับผม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะใส่ ซี ดี ได้นะครับผม ปรับเสียง volume ได้นะครับที่พวงมาลัยได้เลยนะ เนี่ยปรับเหมือนที่ผมกำลังปรับอยู่ตรงนี้นะฮะ volume ระดับเสียงก็ลดลงเพิ่มขึ้นตรงนี้เวลาที่เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะขณะขับขี่เนี่ยนะครับการพูดคุยโทรศัพท์ถ้าเราจะถือเนี่ยก็เขาเรียกว่ามันก็จะลำบากหน่อยในการขับขี่เผื่อบางทีเกิดอันตรายก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมแอร์นะครับปรับแบบ นะฮะตัวนี้เป็นแบบ Air Auto นะครับแบบหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับผมสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับแอร์คันนี้ค่อนข้างเย็นฉ่ำเลยนะฮะณตอนนี้ที่กำลังนั่งบรรยากาศภายนอกเนี่ยรู้สึกว่าจะอบอ้าวนะฮะแต่ข้างในเย็นฉ่ำมากๆเพราะแอร์คันนี้ฉ่ำจริงๆแต่ทีนี้มาดูในส่วนของตัวเลขไมล์ครับคุณผู้ชมครับไมล์คันนี้ถือว่าไมล์น้อยนะนะครับไมล์ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรรถสามปีปีสิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ก็รถสามปีปีสิบแปดไม่นับนะเริ่มต้นสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ไปนับเพราะว่าปีนี้ยี่สิบสองเพิ่งต้นเดือนอ่ามกราคมเพิ่งเพิ่งเดือนแรกนะครับก็รถสามปีไมล์ ห้าหมื่น โลก็ถือว่าไมล์น้อยนะครับอ่ะทีนี้ดูภายในกันเรียบร้อยแล้วนะครับดูสังเกตนิดนึงไม่มีรอยอักขระหรือว่าลงยันนะตัวนี้ก็มีแค่แบบว่าติดตรงนี้มาเดี๋ยวเอาออกได้ <laughs> นี่นะครับตัวนี้เจอมานะครับที่เพชรบุรีนะครับนะก็เอาออกได้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะบางคนเนี่ยไม่ชอบแบบการขีดเขียนหรือว่าลงยันยันหรือว่าอักขระในตัวรถนะก็คันนี้ไม่มีแบบนั้นนะครับผมอาทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องของคันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันเลย นี่เดิมๆสวยๆนะครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับสังเกตที่ตัวน็อตได้เลยว่าน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนี่บ่งบอกถึงว่าความเดิมของตัวรถนะครับคันหน้าห้องเครื่องเดิมๆสำหรับคันนี้นะฮะกับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ขนาด สี่ สูบนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี แปดสิบหก แรงม้า นะประหยัดน้ำมันนะครับคุณผู้ชมครับตอบโจทย์ในเรื่องของการขับขี่ในเมืองนะฮะถือว่าเดินทางไกลได้ไหมได้แหละแต่นะครับเน้นในเมืองก็สะดวกสบายนะครับประหยัดน้ำมันนะสำหรับคันนี้รวมไปถึงในเรื่องของราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับผมกับ TOYOTA YARIS นะฮะวันนี้ถือว่า save เงินในกระเป๋าได้เกือบ สองแสน เลยทีเดียวจากมือใหม่ป้ายแดงนะมือใหม่กับป้ายแดงก็ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทเกือบ หกแสน แต่วันนี้เปิดในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ TOYOTA YARIS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น E เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนอกจากนี้นะครับฟิลยังมีอีกหลายสีหลายรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเทาถ้าใครมีโอกาสได้ดูคลิปนี้นะฮะหรือไม่ได้ชอบสีดำอยากได้สีขาวสีเทานะครับมีเยอะเลยลองแผ่นแผ่นกล้องไปนิดนึงนะด้านในของฟิลเนี่ยมีเยอะเลยนะครับสามารถสอบถามเข้ามาหลายรุ่นหลายแบรนด์นะบางคนดู TOYOTA YARIS แล้วแต่ว่าชอบแบรนด์อื่นๆก็สามารถทักทายหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ add มาคุยกันครับยังไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามเลยว่าติดปัญหาตรงไหนแจ้งฟิลเดี๋ยวฟิลช่วยวิธีการหาวิธีการให้ซื้อรถง่ายได้รถไวด้วยเงื่อนไขที่คุณต้องการอย่างแน่นอนกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ